เดี๋ยวเตรียมบ๊ายบายน้องนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังเดินออกทางออกแล้วเขาเปิดประตูแล้วนี่ดูเขาเปิดประตูแล้ว
อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับผม
บ๊ายบาย
อ่า ตัวเล็กนะเขากำลังเริ่มยาวออกนะครับผม
ตัวเล็กแค่ไหนเขาหันตัวเล็กก่อนอันไหนขวามือไหนอันไหนอันไหน
นี่คือลูกของเจ้าออริกเขาดาบนะฮะ ส่วนสถานีที่สองนะครับจุดเที่ยวชมถัดไปด้านหน้าของเราก็จะมีโซนสัตว์นักล่านะครับพวกเสือสิงโตนะครับ เราก็จะมีเมืองหิมะนะครับอยู่จุดเดียวกัน รวมทั้งยังมีนกหลากหลายชนิดนะครับให้ได้ชมเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ
งั้นก็ต้องลงเลยเนาะจุดหน้าน่ะ
เออ ลงเลย
อ่าโอเคนะครับผม
เมืองหิมะก่อนเลยอะ แบมแบมได้ไปเล่นหิมะแล้วจ้า
เสร็จแล้วก็ออกมา
อ่าแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าถัดมานะครับอยู่ติดกับโซนแอฟริกาขวามือนะครับจุดนี้จะเป็นที่อยู่ของเราด้านหน้าตรงนี้นะครับถ้าหากท่านไหนที่สนใจอยากลงเดินเที่ยวชมสัตว์นะครับอาคารด้านบนไกลๆที่เห็นนะครับเดินขึ้นไปมีเสือโคร่งเสือดาว
นี่ <laughs> นี่มีสไลเดอร์ด้วยอ่ะ
เอานี่เอาไปแบมออกมาให้หมูย่านั่งมานี่ ออกมาแม่คะนั่งค่ะพ่อคะนั่งนี่ค่ะนั่งแค่นี้ลงไปเลยไปเลยไปเลยเลยอย่าลงไปเลย
<laughs>
ลงไปได้ลงไปได้ลงเลย ไปตามนะลุยเลย มีลุยเลย go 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 นะ go go มา อ๋อไม่ทางลงเหรอต้องลงทางนั้นเหรอโอเคพ่อคะ พร้อมนะคะ เอาแม่สวย หนึ่งสอง
แม่ระวังลื่นด้วย
เก่งก่อนเหรอเนี่ย
ใช่ <laughs> เมื่อวานนึกถึงไอ้ที่เราอยู่โลตัสอะพี่อะเอง ที่แช่แข็งอะที่พี่จัดจัดนะ พี่ปีขุดน้ำแข็งกันอุ้ย <laughs> หัว โดนหัว ตาพ่อดิ <laughs> ปลาพ่อหน่อย โอ้ กลม ปลาพ่อดิ อ่า <laughs> หน้าหิมะน่ะ หิมะ เนี่ยแม่ดูดิ
น่าจะปล่อยเยอะๆเนาะ แต่คุณปุ้ยบอกว่าได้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 
เออ แม่แม่ปีปีปลาพ่อดิ ปลาพ่อหน่อย <laughs> ไปเจอตรงนู้นนะเดี๋ยวพ่อไปตรงนู้น เฮ้ยไม่เจอกัน มาลองกิ้งโชว์หน่อย อุ้ยหนาว เดี๋ยวป่วยนะพ่อนะ <laughs> จะไปเล่นสไลเดอร์กันนะวันนี้ละ